ทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า
เทศบาลเมืองลพบุรี ขอเชิญเที่ยวงาน ประเพณีลอยกระทงย้อนยุค ละโวธานีปี หกสาม สามสิบ และ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วงเวียนศรีสุริโยไทย หรือวงเวียนสระแก้ว ร่วมให้กำลังใจการประกวดหนูน้อยนพมาศและนางนพมาศ สุดมันกับการแข่งขันชกมวยไทย เพลิดเพลินกับรำวงย้อนยุค มหรสพต่างๆ การแสดงของนักเรียน สนุกสนานกับสวนสนุก ชิงช้าสวรรค์ บ้านลม ร่วมชมการประกวดกระทงประดิษฐ์ และกระทงใหญ่ ประเภทสวยงาม ประเภทความคิด อลังการสุดยิ่งใหญ่กับการแสดง แสง สี เสียง และสื่อผสม ร่วมพิธีขอขมาพระแม่คงคา เพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมเลือกซื้อสินค้าต่างๆ มากมายภายในงาน พร้อมลุ้นรับรถจักรยานยนต์ จากนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี อย่าพลาด งานประเพณีลอยกระทงย้อนยุค ละโวธานีปี หกสาม สามสิบ และ สามสิบเอ็ด ตุลาคม
สวัสดีครับแฟนข่าวรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าทุกท่านครับพบกันเช่นเคยกับสาระดีๆนำมาฝากกันเป็นประจำอยู่กับผมกิติเหล็กชัยรับหน้าที่รายงานข่าวนำเสนอข่าวดังต่อไปนี้ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองลพบุรีประชุมคณะกรรมการบริหารและคณะ อนุกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองลพบุรีเพื่อรายงานสถานะทางการเงินพร้อมพิจารณาขออนุมัติโครงการเพื่อดำเนินการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองลพบุรีนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นประธานประชุมกรรมการบริหารคณะอนุกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองลพบุรีโดยมีวาระการประชุมประกอบด้วย การรายงานสถานการณ์เงินการรายงานสรุปผลการดำเนินการปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การสรุปยอดที่ยกมาในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมการเสนอโครงการเพื่อพิจารณาอนุมัติโครงการเพื่อดำเนินการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองลพบุรี ได้กำหนดจัดโครงการจำนวน สิบห้า โครงการที่จัดขึ้น เพื่อดำเนินการตามแผนการจัดการสุขภาพชุมชนเช่น โครงการป้องกันฟันผุในเด็กเล็กในโรงเรียน และศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โครงการส่งเสริมสุขภาพ เฝ้าระวังป้องกันโรคติดต่อ โครงการจิตอาสาพัฒนาลำน้ำลำคลองในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี โครงการเสริมสร้างศักยภาพอาสาสมัครสาธารณสุข โครงการปฏิบัติธรรมนำชีวิต โครงการรักดวงตา ประชารวมใจเป็นต้น ซึ่งได้รับเงินสนับสนุนจากกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติจำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบหก บาท และเทศบาลเมืองลพบุรีจัดสรรงบประมาณสมทบจำนวน ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง บาท และเงินคงเหลือจากปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สองแสนสี่หมื่นสามพันหกร้อยสิบเก้า บาท ทำให้งบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองลพบุรี มีงบประมาณในการดำเนินโครงการทั้ง สิบห้า โครงการ จำนวนรวมทั้งสิ้น หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท โดยในที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบในการดำเนินโครงการดังกล่าว โดยเทศบาลเมืองลพบุรีได้จัดตั้งกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่น เพื่อเป็นการสร้างหลักประกันสุขภาพและความต้องการของประชาชนในท้องถิ่น ดำเนินงานบริหารจัดการกองทุนหลักประกันสุขภาพ ด้านส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันโรค การฟื้นฟูสมรรถภาพ การรักษาพยาบาล ระดับปฐมภูมิเชิงรุกในพื้นที่รับผิดชอบได้อย่างทั่วถึง โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ และเทศบาลเมืองลพบุรี ต้องสมทบเงินเข้ากองทุนเป็นจำนวนไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่ได้รับจากงานหลักประกันสุขภาพ ในการบริหารหรือพัฒนากองทุนหลักประกันสุขภาพให้มีประสิทธิภาพนั้น ค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการต้องไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายรับทั้งหมดของกองทุนในรอบปีงบประมาณนั้นๆ กองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินงานเพื่อสามารถเข้าถึงบริการด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมได้อย่างทั่วถึง ให้การดูแลแก้ไขปัญหาและตอบสนองต่อความต้องการของประชาชน ปัจจุบันภารกิจและการดำเนินงานของกองทุน มีการพัฒนากองทุน บรรลุวัตถุประสงค์ คณะกรรมการกองทุนจึงได้จัดทำโครงการพัฒนากองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองลพบุรี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพกองทุน ให้บรรลุวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพ กำหนดกรอบแผนงาน โครงการของปีงบประมาณปีต่อไป พิจารณาโครงการที่ขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุน ระหว่างปีอนุมัติ การใช้งบประมาณที่สอดคล้องกับปัญหาสาธารณสุขในพื้นที่ พิจารณาแต่งตั้ง เลือกตั้ง คณะกรรมการกองทุน แจ้งหนังสือสั่งการ ข้อกำหนด ระเบียบต่างๆของกองทุน และติดตามผลการดำเนินงานโครงการที่กองทุนให้การสนับสนุน รายงานสถานะการเงินทุกโครงการ และประเมินผลงาน และประสิทธิภาพกองทุน ท่านผู้ชมทุกท่านครับข่าวต่อไปในวันนี้ครับนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีมอบหมายให้รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีร่วมงานวันสถาปนาครบรอบหนึ่งร้อยปีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีโดยมีพลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานในพิธีครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาที่ห้องประชุมพระนารายณ์ชั้น สี่ อาคารรัตนเทพสตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณ องคมนตรี ได้เดินทางมาเป็นประธาน วันสถาปนามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ครบรอบ หนึ่งร้อย ปี โดยมีนายวิชัยศรีขวัญ นายกสภา มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี นายสุภกิจโพประภาพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์จินตนาเวชมี อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ ภาคเอกชน ประชาชน นักศึกษา ร่วมในพิธีในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก โดยโอกาสนี้ นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี มอบหมายให้ว่าที่ร้อยโทดรจตุรงค์สิริพานิชกร รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ร่วมพิธีในครั้งนี้ โดยพลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรี ได้กล่าวเปิดงานด้วยการนำพระราโชบายของพระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวที่มีต่อมหาวิทยาลัยราชภัฏ พร้อมกันนี้ได้ชมการขับร้อง เพลงมาที่นักศึกษาได้ขับร้อง จากนั้นได้เดินทางเยี่ยมชมหอเกียรติยศที่แสดงถึงความเป็นมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน รวมทั้งได้เยี่ยมชมนิทรรศการของคณะต่างๆ ทั้งนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีได้กำหนดจัดงานครบรอบ หนึ่งร้อย ปี ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีกิจกรรมต่างๆมากมาย เช่น กิจกรรมแสดงนิทรรศการผลงานทางวิชาการหน่วยงานต่างๆ พิธีเจริญพระพุทธมนต์ นพเคราะห์ และพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคล พิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระสงฆ์หนึ่งร้อยรูป พิธีทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษา พิธีมอบเข็มเพชรเทพสตรี พิธีมอบรางวัลบุคลากรที่มีความจงรักภักดี พิธีมอบรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พิธีมอบทุนการศึกษาเป็นต้น โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี อายุครบรอบ หนึ่งร้อย ปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกอบกับทางมหาวิทยาลัย ภายใต้พระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงเล็งเห็นความสำคัญของมหาวิทยาลัยราชภัฏในฐานะที่เป็นสถาบันอุดมศึกษาที่ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นและผลิตครู พระองค์มีพระบรมราโชบายให้มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีมีความมุ่งมั่นที่จะสร้างคนดี มีปัญญา พัฒนาท้องถิ่น โดยใช้นวัตกรรมที่ได้จากการจัดการเรียนการสอน การวิจัย เพื่อต่อยอดภูมิปัญญา เพื่อวิถีชีวิตของประชาชนในเขตสามบุรี ได้แก่ ลพบุรี สิงห์บุรี และสระบุรี ให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีจะให้ความสำคัญกับการแสวงหาความจริงในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่สามบุรี การผลิตบัณฑิตจะมุ่งเน้นบัณฑิตที่เป็นคนดี มีคุณธรรม รักและผูกพันกับท้องถิ่น และสำนึกบุญคุณแผ่นดิน ท่านผู้ชมครับ รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้ายังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะนำทุกท่านไปชมในช่วงท้ายของรายการที่นำมาฝากกันในวันนี้กับช่วงสีสันท้ายข่าวครับ ท่านผู้ชมครับ ในช่วงสีสันท้ายข่าวในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะนำทุกท่านไปที่โรงเรียนเทศบาลสามระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี กับโครงการนักวิทยาศาสตร์ตัวจิ๋วกันนะครับ ที่จัดขึ้นเพื่อให้ความรู้กับนักเรียนแต่มีเด็กน้อยอยู่คนหนึ่งนะครับ ที่ไม่สนใจอะไรเลย แต่มีโลกส่วนตัวของตัวเองที่สูงมากเลยทีเดียวครับ ที่โรงเรียนเทศบาลสามระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางสาวสิริพรกองแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นประธานเปิดโครงการ นักวิทยาศาสตร์ตัวจิ๋วประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีคณะครูนักเรียนในระดับชั้นอนุบาล ร่วมโครงการโดยพร้อมเพรียงกัน โดยโครงการนักวิทยาศาสตร์ตัวจิ๋วเป็นโครงการที่จัดขึ้นเพื่อให้เด็กมีพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญาเหมาะสมตามวัย เพื่อให้เด็กกล้าแสดงออกถึงความสามารถของตนเองอย่างมั่นใจ และปลูกฝังให้นักเรียนมีพฤติกรรมการแสดงออกที่ดีงาม เพื่อให้เด็กนักเรียนได้ร่วมกิจกรรมด้านวิทยาศาสตร์ผ่านการทดลอง ร่วมกับผู้ปกครอง โดยได้มีการจัดฐานการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ ให้นักเรียนได้ร่วมทดลองกับผู้ปกครองจำนวน สี่ ฐานประกอบด้วย ฐานเทียนไขดูดน้ำ ฐานระเบิดลาวา ฐานพืชเปลี่ยนสี และฐานแรงพยุง แต่มีสีสันท้ายข่าวในวันนี้นะครับ จะพาไปดูหลังจากพิธีเปิด ทางโรงเรียนได้จัดให้มีการแสดงของนักเรียนในระดับชั้นอนุบาล แต่มีหนูน้อยอยู่คนหนึ่งที่ไม่สนใจการแสดงบนเวทีเลย นั่งมองแต่ที่เท้าของตนเอง เพื่อนๆรอบข้างก็ร้องเพลง ตามการแสดงบนเวทีอย่างสนุกสนาน แต่หนูน้อยคนนี้ก็ยังมีอาการอยู่เช่นเดิมไม่รู้สึกสนุกสนานกับการแสดงเลยสงสัยมาว่าโลกส่วนตัวจะสูงมากเลยทีเดียวครับ
อยากอยู่เงียบๆนะพี่ขอร้อง
ดูสิไล่น้อง เห็นเป็นคนอื่นไกล
อยากอยู่คนเดียวสักพักได้ไหม
ท่านผู้ชมครับ และนี่ก็คือสาระดีๆที่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ครับ พบกันในช่วงข่าวต่อไปสำหรับวันนี้ผมกิติเล็กชัยและทีมข่าวทุกท่าน สวัสดีครับ
เทศบาลเมืองลพบุรี ขอเชิญเที่ยวงาน ประเพณีลอยกระทงย้อนยุค ละโวธานีปี หกสาม สามสิบ และ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วงเวียนศรีสุริโยไทย หรือวงเวียนสระแก้ว ร่วมให้กำลังใจกับการประกวดหนูน้อยนพมาศและนางนพมาศ สุดมันกับการแข่งขันชกมวยไทย เพลิดเพลินกับรำวงย้อนยุค มหรสพต่างๆ การแสดงของนักเรียน สนุกสนานกับสวนสนุก ชิงช้าสวรรค์ บ้านลม ร่วมชมกับการประกวดกระทงประดิษฐ์ และกระทงใหญ่ ประเภทสวยงาม ประเภทความคิด อลังการสุดยิ่งใหญ่กับการแสดง แสง สี เสียง และสื่อผสม ร่วมพิธีขอขมาพระแม่คงคา เพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมเลือกซื้อสินค้าต่างๆ มากมายภายในงาน พร้อมลุ้นรับรถจักรยานยนต์ จากนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี อย่าพลาด งานประเพณีลอยกระทงย้อนยุค ละโวธานีปี หกสาม สามสิบ และ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม